การแต่งตัวแล้วก็รู้ว่าตึง
ควรเอ้ยควรเอ้ยควรเอ้ย
เมอร์คิวรี่เสนอตอน ช้างสีชมพู วันนี้แต่งตัวเป็นช้างจับปืนชาร์จมาเป็นโทก้อน และนี่ใครบังอาจมาทำชบาแก้วพุ่งเข้าไปแล้วยิงให้มันไปนอน เฮ้ยเพื่อนเราเป็นอะไรอยู่ๆก็ล้มไปแล้วก็รีบไปซ้อน โดนซองใหม่ไปจังๆ ให้มันรู้ซะบ้างถิ่นพี่ไอ้น้อง ชบาแก้วเหมือนได้ยินเสียงเท้าอ๋อพี่บ่าวอยู่ตรงนี้นี่เอง พี่บ่าวน่าจะเน็ตไม่ดีโดนเรายิงฟรีแกน่าจะเซ็ง ชบาแก้วกำลังวิ่งตามไปแต่วิ่งไวไม่ได้เฮ้ยอย่าเพิ่งเร่ง อ้วนอะ จังหวะนี้ชบาแก้วพุ่งชนได้มาหนึ่งคน
เอ้ยกูตีบักซ่า
เหมือนเพื่อนเราจะขี้ตกใจชบาแก้วนี่ไงเห็นใจกันบ้าง และไอ้นี่ก็อยู่ตรงบันไดมาคนเดียวจะไฟ ไม่มีทาง และในที่สุดบ้านหลังนี้ก็เคลียร์
กูเสียงหลงเลยที่จังหวะมันพุ่งเข้ามา
แล้วเราก็เจอใครไม่รู้กำลังวิ่งไปดู
เฮ้ยตุ้งทุ่ง
วันนี้อยู่กับทุงทุงไปดูว่าจะรุ่งหรือว่าจะล่วง <laughs> ตัดภาพกันมาที่ท้ายวงชบาแก้วก็โดนโหอยู่กันเป็นพวง ชบาแก้วก็พุ่งเข้าไปแล้วก็ยิงมันตายทุงทุงน่าจะง่วง ตี้ทุงก็ไอวออย่างไวแต่สุดท้ายล่วง ตอนนี้ก็เหลือตี้สุดท้ายแล้วก็ยิงมันไปหวังเอาบูย่า ชบาแก้วก็วิ่งอย่างไวเพราะตัวสุดท้ายมันอยู่ข้างหน้า เต้าอ้วนก็คิดพี่เลนจับยูซี่มาเล่นแต่ก็ชนะ
ควรเอ้ยควรเอ้ยควรเอ้ย